วันนี้เอาใจแฟนๆนักเสี่ยงโชคทั้งหลายมีของดีมานำเสนอ นั่นคือพระงั่ง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าพ่องั่งอาจารย์เปล่งบุญยืนนั้นเป็นวัตถุมงคลที่เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากสำหรับนักพนันและนักเสี่ยงโชคต่างๆต้องพกติดตัวหรือแม้แต่เสือผู้หญิงทุกวัยตั้งแต่วัยหนุ่มจนถึงวัยชราจากข้อมูลที่พอหาสืบเสาะมาได้นั้นพระงั่งรุ่นนี้มีศิลปะและลวดลายสวยงามโดยใต้ฐานมีฝังตะกรุดและอุดมวลสารมหาเสน่ห์เพิ่มลงไปเพื่อเพิ่มความเข้มขลังแต่เดี๋ยวก่อนพระงั่งรุ่นนี้นั้นมิได้น่ากลัวหรือเป็นสายดำอย่างที่หลายๆคนเข้าใจหลายๆท่านที่เคยบูชาพระงั่งรุ่นนี้ไปเสียงส่วนมากผลตอบรับดีมากอาทิเช่นเล่นหวยได้บ่อยขึ้นถูกบ่อยจนน่าตกใจ หรือนักพนันบางท่านเล่นได้บ่อยมากจนเจ้าของต้องไล่ออกกันเลยทีเดียว พระงั่งรุ่นนี้ถือเป็นวัตถุมงคลที่น่าสะสมและนี่เป็นสาเหตุว่าทำไม ทางเพจศาสตร์มงคลจึงนำพระงั่งรุ่นนี้มาแบ่งปันให้ลูกเพจบูชากันลองดูครับแล้วจะติดใจจนกลับมาบอกว่าขอบคุณมากครับมันน่าเหลือเชื่อ ส่วนเรื่องราคาบูชานั้นจากราคาตลาดเล่นหากัน หนึ่งพันแปดร้อย บาทวันนี้ผมแบ่งให้แค่แปดท่านในราคาเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นแถมฟรีค่าจัดส่งให้ สำหรับท่านที่ส่งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อมาได้รวดเร็วสำหรับสามท่านแรกหากหมดแล้วขออนุญาตปรับราคาเดิมครับขอบคุณความหวังดีจากศาสตร์มงคล